รัฐบาลเปิดแผน สี่ แนวทางค่ะในการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านโดสนะคะ ให้ได้ปลายปีนี้ค่ะ ซึ่งบอกว่าจะครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ภายใต้ สี่ แนวทางนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ หนึ่ง มาจากแผนการจัดซื้อจากผู้ผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยตรงกับผู้ผลิตหรือบริษัทนะคะ เพื่อให้เกิดความหลากหลายของยี่ห้อและก็เทคโนโลยี อาทิ AstraZeneca Pfizer และ Sinovac สอง การจัดซื้อจากประเทศที่มีวัคซีนโควิด สิบเก้า เช่นมีการเจรจาจัดซื้อวัคซีนแอสตราจากสเปนจำนวน สี่แสน โดส โดยรัฐบาลสเปนนะคะถือว่าเป็นประเทศแรกในยุโรปที่มีการขายวัคซีนให้กับประเทศไทย และอยู่ระหว่างการประสานงานกับอีกหลายประเทศด้วย สาม รวมทั้งการแลกเปลี่ยนวัคซีนค่ะ เช่นรัฐบาลภูฏานได้แลกเปลี่ยนวัคซีนแอสตรานะคะจำนวน หนึ่งแสน โดสกับรัฐบาลไทย โดยได้มีการส่งมอบวัคซีนดังกล่าวนะคะ ให้กับรัฐบาลไทยแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา รวมทั้งการแลกเปลี่ยนวัคซีนระหว่างไทยกับสิงคโปร์จำนวนอีกกว่า หนึ่งแสน โดส บนหลักการที่ว่าไทยจะส่งมอบวัคซีนคืนแก่สิงคโปร์ภายหลัง ส่วนสุดท้ายค่ะ คือการบริจาค ไทยได้รับวัคซีนซิโนแวคจากจีนจำนวน หนึ่ง ล้านโดส จากสหราชอาณาจักรมอบวัคซีนแอสตราจำนวน สี่แสน โดส ญี่ปุ่นมอบวัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน หนึ่งจุดหก ล้านโดส แล้วก็สหรัฐนะคะได้มีการมอบวัคซีนไฟเซอร์จำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านโดส รวมถึงอยู่ระหว่างของการหารือของคณะกรรมการร่วมไทยสหรัฐอีก หนึ่ง ล้านโดส ซึ่งจะเห็นได้ว่ารัฐบาลยืนยันนะคะว่าไทยจะบรรลุเป้าหมายของการฉีดวัคซีนครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบภายในปีนี้ค่ะ โดยจะครอบคลุมทั้งอายุเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ผู้ที่เคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า การฉีดเข็มกระตุ้นนะคะ แล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยังมีแผนการในเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับชาวต่างชาติและแรงงานต่างด้าว โดยจะเริ่มในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ